จากรักกลายเป็นเกลียดกับจากเกลียดกลายเป็นรักคิดว่าแบบไหนยากกว่ากันครับในโลกของซีรีส์การจะทำให้ตัวละครที่คนดูชอบกลายเป็นไม่ชอบมันไม่ยากครับแต่การจะทำให้ตัวละครที่คนดูไม่ชอบออกแนวโง่ทึ่มน่ารำคาญกลายเป็นตัวละครที่คนดูรักได้เนี่ยมันยากมากแต่ Breaking Bad ทำได้ผ่านตัวละครเจสซี่พิงค์แมนครับเจสซี่คือตัวละครที่ทั้งสร้างความรำคาญหงุดหงิดเอาใจช่วยสงสารและอีกมากมายหลายความรู้สึกทั้งด้านบวกและด้านลบเกิดขึ้นกับตัวละครตัวนี้ตัวเดียวมันเหลือเชื่อมากจริงๆปกติผมดูอนิเมะมากกว่าซีรีส์ครับเลยจะมีนิยามของคำว่าพัฒนาการตัวละครในรูปแบบหนึ่งอยู่และเมื่อผมเริ่มดู Breaking Bad เห็นเจสซี่ที่เป็นคนเสเพลไปวันๆถูกมิสเตอร์ไวท์ชวนมาร่วมธุรกิจ cook แล้วนั้นเขาทำเสียเรื่องก็เยอะโดนกระทืบก็บ่อยแต่ถึงกระนั้นผมก็รู้ได้เลยว่าเจสซี่จะต้องกลายเป็นเทพแห่งการ cook และกลายเป็นไอ้หนุ่มหมัดเดือดพร้อมบวกทุกคนแบบไม่มีใครกล้าแหย่มแน่นอนสุดท้ายผมคิดผิดครับและคำว่าพัฒนาการตัวละครที่ผมเคยชินก็ถูกทำลายไปด้วยการเล่าเรื่องที่ใส่ความเป็นมนุษย์มากกว่าการสร้างความสะใจอย่างผิวเผินคือที่ผมคิดผิดจุดแรกเริ่มจากเจสซี่กลายเป็นไอ้หนุ่มหมัดเดือดก่อนแล้วกันครับเจสซี่โดนกระทืบจนชินชาก็คิดไว้เลยว่าโดนขนาดนี้สักวันมึงต้องกลายเป็นมวยแน่แต่จนแล้วจนรอดซีซั่นสุดท้ายก็ยังไม่วายโดนกระทืบอยู่ดีครับการที่เจสซี่ไม่เป็นมวยมันไม่สร้างความสะใจในตอนท้ายก็จริงแต่มันก็ทำให้ผมได้สัมผัสกับวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ที่เลือกสร้างความสมจริงให้กับตัวละครแทนเพราะถ้าคิดดูดีๆคนที่โดนกระทืบเป็นอาจินจะมีสักกี่คนที่ลุกขึ้นมากลายเป็นเทพแห่งการต่อสู้การที่ถูกกระทืบแล้วมีสติมากขึ้นนิ่งขึ้นมันดูเป็นมนุษย์ทั่วไปมากกว่าครับต่อมาคือจุดที่เจสซี่กลายเป็นเทพแห่งการ cook ตรงนี้มันมีความลึกซึ้งนิดหน่อยครับคือเราพอจะเห็นแววว่าเจสซี่จะกลายเป็นมือระดับมิสเตอร์ไวท์ได้ในสักวันแต่ตัวเรื่องจะมีการเบรกความคิดของเราตลอดครับเราอาจจะเผลอคิดไปเองว่าการ cook มันง่ายแค่ทำตามขั้นตอนเพราะเราเห็นมิสเตอร์ไวท์กับเจสซี่ทำกันอยู่2คนแต่การมาของเด็กเนิร์ดก็ช่วยย้ำเตือนเราว่าจริงๆแล้วการ cook สูตรนี้มันโคตรของโคตรยากแต่ถึงจะยากยังไงผลงานของเจสซี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ก็เป็นมิสเตอร์ไวท์เองนี่แหละที่คอยปั่นหัวและเบรกความคิดของเจสซี่ไว้เรื่อยๆเหมือนกันทำให้เมื่อเจสซี่มาถึงจุดที่มือถึงเข้าจริงๆตัวเขากลับไม่มั่นใจในตัวเองซะงั้นครับซึ่งมันทำให้คนดูอย่างเราก็พลอยไขว้เขวไปด้วยคือมันเป็นพัฒนาการของเจสซี่ที่จับต้องได้แต่กลับไม่สร้างความรู้สึกยินดีกับตัวละครเลยนี่แหละครับที่ผมมองว่าลึกซึ้งสุดท้ายเจสซี่กลายเป็นคนที่นิ่งขึ้นมีสติขึ้นและสามารถ cook ได้ในระดับเดียวกับมิสเตอร์ไวท์แต่ณเวลานั้นมันไม่มีประโยชน์แล้วครับเพราะหลังจากที่ผ่านเรื่องราวมากมายเจสซี่เลือกที่จะปล่อยวางทุกอย่างและหวังแค่มีครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นการมอบทุกอย่างที่ตัวละครอยากได้มาตลอดทั้งความคิดเงินหรือทักษะให้ในเวลาที่ตัวละครอยู่ในจุดที่ปล่อยวางทุกอย่างแล้วมันเป็นบทเรียนที่สื่อถึงคนดูได้อย่างแยบยลจริงๆครับนี่คือเหตุผลที่ผมยกให้ตัวละครเจสซี่พิงค์แมนคือตัวละครที่ดีที่สุดในซีรีส์ Breaking Bad ครับ